สวัสดีค่ะพบกับรายการคุ้ยข่าวบิ๊กนะคะ
สวัสดีค่ะ
กับดิฉันวลัยทิพย์โรจนชีวะค่ะ
ค่ะ ดิฉันอรุณหงแก้วค่ะ
ค่ะเหมือนเดิมค่ะนำข่าวน่ารู้นะคะของจังหวัดหนองคายมาเล่าสู่กันฟังค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และสำหรับวันนี้พี่นุช
ค่ะ มีข่าวอะไรบ้างคะ
ของตู่นะคะ เกี่ยวกับข่าวของตู่ก็คือเรื่องของการลงแขกดำนา
ลงแขกดำนาค่ะที่ไหนคะ
ซึ่งมีชาวต่างชาติมาร่วมด้วยที่ บ้านคุยนางขาวนะคะตำบลหนองกอมเกาะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายของเรานี่แหละนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งที่ทุ่งนาของคุณคำเบ้านะคะคุณคำเบ้าอาสนานินะคะอายุ
อืม ค่ะ
70 ปีนะคะ อยู่บ้านเลขที่
ค่ะ
130 บ้านคุยนางขาว อยู่ที่จังหวัดหนองคายของเรานี่แหละนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางวิทยาเขตหนองคาย มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยได้จัดโครงการค่ะ
ค่ะ
การอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ลงแขกดำนานานาชาติ ประจำปี 2556 นะคะ โดยมีปลัดจังหวัดหนองคายค่ะพี่นุชก็คือนายอนุทัยธรรมกุลนะคะ
ค่ะ
เป็นประธานเปิดงาน ซึ่งก็ได้มีการจัดการดำนาค่ะ แข่งขันดำนา โดยก็แบ่งเป็นทีมด้วยนะคะพี่นุช
อืม ค่ะ
แบ่งเป็นทีมก็คือทีมของนักศึกษา แล้วก็อาสาสมัครชาวจีนนะคะทีมนักเรียนเยาวชน
ค่ะ อืม
ทีมเกษตรกร ซึ่งเกษตรกรก็เป็นชาวบ้านคุยนางขาวนั่นแหละนะคะช่วยกันดำนาและได้มีการแข่งขันกันนะคะ
อืมค่ะ
ก่อนแข่งขันนะพี่นุชบางคนทำไม่เป็นดำนาไม่เป็นก็ต้องสอน
ค่ะ อืม ก็มีวิธีสอนก่อน
ใช่ก็ต้องมีวิธีสอนแล้วก็เรียนรู้มีวิธีของการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดำนา
ค่ะ
โดยเฉพาะนักศึกษาชาวจีนเนี่ยไม่เคยดำนามาก่อนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่เคยดำนามาก่อน ซึ่งก็ได้มีการสอนวิธีการปลูกข้าวการดำนา ซึ่งทำได้ดีด้วย ได้ดีพอสมควรเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
แล้วสำหรับโครงการนี้ก็จัดทำขึ้นเพื่อต้องการให้นักศึกษานะคะได้มีกิจกรรมร่วมกันกับชุมชนนะคะ ประกอบกับเป็นการสืบสานประเพณีลงแขกดำนาของเรานี่แหละนะคะเป็นประเพณีของไทยนะคะซึ่งนักศึกษามากกว่า50%เป็นลูกหลานชาวนาค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งทำนาเป็นแน่นอนนะคะแต่ก็มีอีกจำนวนหนึ่งซึ่งจะต้องเรียนรู้วิธีของการดำนาด้วยเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนักศึกษาก็เห็นคุณค่าของชาวนาค่ะ เห็นคุณค่าของอาชีพชาวนาที่สำคัญนะคะพี่นุช
ค่ะ
ยังลดภาระค่าใช้จ่ายในการจ้างแรงงานดำนาของชาวบ้านอีกด้วย เพราะว่าการลงแขกดำนาก็คือเป็นการช่วยกันแหละสามัคคีกันบ่งบอกถึงความสามัคคี
อืม ช่วยกันค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถือว่ากิจกรรมนี้ดีมากเลยนะคะพี่นุชและที่สำคัญชาวต่างชาติก็ได้
ค่ะ ก็ได้มาเรียนรู้ค่ะ
มาทำกิจกรรม
วิธีดำนา
ทำกิจกรรมร่วมกันใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วสำหรับของพี่นุชล่ะคะ
ของพี่นี่เป็นกิจกรรมดีๆของเทศบาลเมืองหนองคายของเราค่ะ
โอ้โห เยี่ยมเลย
เป็นการจัดประกวดโครงการหมู่บ้านน่าอยู่ชุมชนน่ามองประจำปี 2556 ค่ะ
ค่ะ
ที่ห้องประชุมค่ะโรงเรียนเทศบาล1สว่างวิทยาค่ะ นายกำพลเมืองโคตรค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองหนองคายค่ะ เป็นประธานมอบรางวัลค่ะ การประกวดโครงการหมู่บ้านน่าอยู่ชุมชนน่ามองปี 2556 ค่ะ โดยชุมชนที่ได้ชนะเลิศนะคะ ได้แก่ชุมชนดอนแดงเหนือค่ะ ได้คะแนน
อืม
405 คะแนนค่ะได้รับเงินสด
ค่ะ
5,000 บาท แล้วก็ประกาศเกียรติบัตรค่ะ พร้อมเป็นตัวแทนชุมชนเข้าประกวดในระดับจังหวัดค่ะ
โอ้โฮยอดเยี่ยมเลยทีเดียว
ค่ะแล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ค่ะ ชุมชนบ่อหินค่ะ ได้ 400 คะแนนค่ะ ได้รับเงินสด 3,000 บาท และเกียรติบัตร รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ค่ะ ชุมชนโคกแมงเงาค่ะ ได้คะแนน 394 คะแนนค่ะ ได้รับเงินสด 2,000 บาท แล้วก็เกียรติบัตรค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการดังกล่าวนะคะ จัดขึ้นเพื่อเป็นการขับเคลื่อนนโยบาย 5 รักของผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายค่ะ
อ๋อ
ให้บรรลุวิสัยทัศน์การเป็นเมืองน่าอยู่อันดับหนึ่งของภาคอีสานของเราค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยม
และเพื่อเป็นการรองรับการเข้าสู่เป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ ในปี 2558 ค่ะ โดยกิจกรรมการประกวดครั้งนี้นะคะ มีหลักเกณฑ์ก็คือ 5 รักค่ะ คือรักสะอาด รักสุขภาพ
ค่ะ รักสุขภาพ
รักสิ่งแวดล้อม
รักสิ่งแวดล้อม
รักวินัย แล้วก็รักสามัคคีค่ะ โดยทางเทศบาลนะคะ
อืม
ได้ดำเนินการออกตรวจค่ะ ประเมินชุมชนทั้ง 42 ชุมชนค่ะ แล้วก็จึงได้จัดพิธีมอบรางวัลดังกล่าวนี้ค่ะ
โอ้โฮยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ
เป็นชุมชนที่ดีมากเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าเราเวลาจะไปชุมชนไหนก็จะมองดูแบบสะอาดสวยงามค่ะ
ใช่ๆๆเพราะว่าตอนนี้จังหวัดหนองคายของเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายและที่สำคัญสะอาดสะอ้านด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
น่ามองเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะในช่วงของเรื่องของข่าวนะคะ แต่ว่า
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีเรื่องของสาระน่ารู้ฟังสบายในช่วงของ Big Happy เดี๋ยวยังไงพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่กลับมาพบกันอีกรอบหนึ่งค่ะ
Big Happy ค่ะ
โรงพยาบาลเอกอุดรจุดเริ่มต้นของความเป็นหนึ่งในภาคอีสาน บริการท่านด้วยคุณภาพการรักษาที่ได้มาตรฐาน และอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย อาทิเช่น เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ TC สแกนระบบ spiral แห่งเดียวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางครบทุกสาขา ทีมพยาบาลที่มีประสบการณ์ดูแลท่านด้วยความเต็มใจ พร้อมแผนกฉุกเฉินที่เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ประกันกลุ่ม อุบัติเหตุ สามารถเข้ารักษาพยาบาลได้ทันทีตามวงเงิน โดยไม่ต้องเสียเงินสดสำรองจ่าย และด้วยความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมสุขภาพที่ดี โดยยึดมั่นในนโยบาย คุณภาพมาตรฐาน บริการที่เป็นหนึ่ง โรงพยาบาลเอกอุดร
ค่ะ กลับมาในช่วงของ บิ๊กแฮปปี้ค่ะ
วันนี้พี่นุชมีอะไรคะ
วันนี้ค่ะพี่มีการเลือกซื้อแว่นตาอย่างไรค่ะให้ถนอมสายตาค่ะ
อืมน่าสนใจน่าสนใจ
เพราะว่าไม่ว่าฤดูไหนของบ้านเรานะคะก็จะสัมผัสกับแสงแดดได้ตลอดนะคะ
ใช่ๆเราจะต้องเลือก
ค่ะ ค่ะ
แว่นกันแดดนะคะเพื่อเป็นการถนอมสายตาของเราค่ะพี่นุช
ค่ะใช่ค่ะสิ่งที่ควรเลือกอันดับแรกเลยนะคะคือเลนส์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งมีทั้งเลนส์แก้วแล้วก็เลนส์ที่ทำจากพลาสติกค่ะข้อแตกต่างระหว่างเลนส์2ชนิดนี้คือเลนส์แก้วนะคะจะแข็งกว่าแล้วก็เกิดรอยขีดข่วนได้ยากกว่า
อืม
ส่วนเลนส์พลาสติกค่ะจะเบากว่าแล้วก็ทนต่อแรงกระแทกได้มากกว่าแต่เกิดรอยขีดข่วนง่ายค่ะส่วนเลนส์แว่นตาที่ดีนั้นนะคะควรจะมองเป็นเส้นตรงผ่านเลนส์ข้างใดข้างหนึ่งแล้วขยับแว่นเลื่อนเข้าเลื่อนออกดูนะคะเส้นตรงนั้นจะต้องไม่คดเบี้ยวค่ะ
ค่ะ อืม อือฮึ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสีของเลนส์ที่เหมาะสมที่สุดค่ะก็คือสีแดงสีเทาสีเขียวสีน้ำตาลค่ะ
อ๋อ
เพราะจะไม่ทำให้การมองสีอย่างเช่นสีไฟจราจรนะคะผิดเพี้ยนไปค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วิธีสังเกตแว่นกันแดดที่ซื้อมานะคะป้องกันรังสี UV ได้คือ มันจะมีข้อความที่บอกว่า 400 UV protection ค่ะ
อ๋อสังเกตตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ค่ะก็จะแสดงว่าคือแว่นรุ่นนี้จะแสดงว่าการมีการเคลือบสารป้องกันรังสี UV ในระดับที่ปลอดภัยค่ะเพราะจะมีคลื่นความยาว 200-400 นาโนเมตร
อืม
และตัวเลข 400 นี่ก็มาจากคำว่า 400 นาโนเมตรนั่นเองค่ะซึ่งเป็นระยะที่รังสี
อืม
UV นะคะส่องผ่านไปไม่ถึงค่ะเป็นระยะที่ป้องกันรังสี UV ได้ 100% ค่ะ
โอ้โฮสุดยอดเลย
ค่ะ
สุดยอดเลยสำหรับ
แต่สำคัญนะคะเพราะว่าการเลือกซื้อนี่ต้องดูรูปร่างหน้าตาเราด้วยนะ
ค่ะ โอ้ใช่ๆเอาให้เหมาะให้ควรใช่ไหมคะ
ต้องให้เหมาะกับรูปหน้าของเราด้วย ใช่ใช่ค่ะไม่ใช่หน้าเราเล็กๆเรียวๆแล้วไปซื้อแว่นใหญ่ปิดหน้าปิดตาหมดไม่เหมาะค่ะ
นั่นแหละค่ะก็คือเลือกแว่นตาเกี่ยวกับเรื่องของการถนอมสายตายังไงก็ต้องเลือกดูว่าควรจะใช้เลนส์ยังไงควรจะใช้สีไหนที่จะให้เหมาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูให้มันภาพชัดเจนนะคะ
ดู ค่ะแล้วก็ต้องเหมาะกับหน้าตาและรูปหน้าเราด้วยค่ะ
หน้าตาของเราด้วยนะคะและสำหรับตู่นะคะสำหรับพี่นุชมีรถไหมคะ
มี มีค่ะ
นี่ๆๆมีวิธีการเลือกรถเลือกสีรถให้ถูกโฉลกกับวันเกิดของคุณนะคะ
เลือกสีรถ อืม ค่ะ
วันนี้ตู่มีมาฝากค่ะสำหรับใครที่กำลังจะออกรถอยู่กำลังจะออกรถคิดจะซื้อรถเอ๊ะสีไหนดีเนาะคิดแล้วคิดอีกนี่เลยค่ะ
อืม ค่ะ ว่ามันจะถูกโฉลกกับเราหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ เนี่ยตู่มีมาฝากนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยอยากจะมีเดชอำนาจวาสนาเลือกไปเลยสีแดงเปลือกมังคุดนะคะสีแดงอ๋อไม่ใช่สีแดงสีแดงหรือว่าสีม่วงเปลือกมังคุดนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
และถ้าอยากมีสิริมงคลโชคลาภเงินทองก็สีขาวสีครีมสีดำสีม่วงเปลือกมังคุดนะคะ
อืม อืม
หรือว่าอยากมีคนอุปถัมภ์เยอะๆสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เขียว
ค่ะ
บลอนด์เทาแล้วก็ทองแล้วก็สีที่ห้ามเลยนะพี่นุช
ค่ะสีไม่ถูกโฉลกใช่ไหม
สีฟ้าใช่สีฟ้ากับสีน้ำเงินนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะคนที่เกิดวันจันทร์ถ้าอยากจะมีอำนาจวาสนาเลือกไปเลยสีเขียว
อืม สีเขียวค่ะ
ใช่และถ้าอยากจะมีโชคลาภเงินทองก็สีส้มสีเหลืองแก่สีดำสีฟ้า หรือว่าอยากมีคนอุปถัมภ์สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ สีน้ำเงิน สีทอง สีชมพูนะคะ สีม่วงเปลือกมังคุด สีที่ห้ามคือสีแดง
ไม่ถูกโฉลก
นะคะไม่ถูกโฉลกเลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ
ค่ะ
สีดำเนี่ยถูกโฉลกกับคนที่อยากจะมีอำนาจวาสนา
อืม
แล้วสีม่วงแก่ สีทอง สีแสด สีน้ำตาลเนี่ย เลือกไปเลยได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองแน่นอนนะคะแล้วสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ที่อยากจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ
แน่นอนค่ะ
สีบรอนซ์สีเทา สีแดง สีชมพู สีเขียวค่ะ สีที่ห้ามสำหรับคนที่เกิดวันอังคารคือสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะคะพี่นุช
แสดงว่าสีสว่างสว่าง
ใช่
ไม่ถูกโฉลก
แล้ววันพุธเนี่ยมีพุธกลางวันและพุธกลางคืนด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ
อืม ค่ะ
สีน้ำเงิน สีฟ้า สีทอง สีม่วงแก่ สีน้ำตาลเนี่ยสำหรับคนที่เกิดวันพุธอยากจะมีอำนาจวาสนา หรือว่าอยากจะมีโชคลาภเงินทองเลือกไปเลยนะคะ สีเทา สีบรอนซ์สีม่วงแก่ หรืออยากจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ สีขาว สีดำ สีเหลืองอ่อนแล้ว สีที่ห้ามคือสีชมพูแล้วก็สีแสด
อืม
ส่วนพุธกลางคืนนะคะ สีแดง สีน้ำตาลเนี่ย จะทำให้คุณมีอำนาจวาสนา
อืม
สีแดง สีดำนะคะ สีดำ สีเทา สีบรอนซ์สีน้ำตาลจะทำให้มีโชคลาภเงินทอง
ค่ะ
ส่วนสีชมพู ม่วงแก่ น้ำเงิน สีฟ้าจะทำให้มีผู้อุปถัมภ์มีคนรัก มีคนเมตตาว่าอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
สีที่ห้ามเลยคือสีส้มแล้วก็สีทอง
อืม
สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีควรเลยค่ะ เลือกรถสีฟ้า จะทำให้คุณมีอำนาจวาสนา แต่ถ้าอยากมีเงินทองต้องเป็นสีแดง สีส้ม สีทอง
ค่ะ
ถ้าอยากให้คนรักก็ต้องเป็นสีขาว สีเขียว สีเทา แล้วก็สีบรอนซ์สีที่ห้ามมี3สีค่ะพี่นุช
ค่ะ สีอะไรมั้งคะ
สีดำ สีม่วง
อืม
แล้วก็สีน้ำเงิน
ค่ะ
ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์สีน้ำตาลจะช่วยให้คุณมีอำนาจวาสนา
ค่ะ
สีแดง สีทอง สีชมพู สีฟ้า สีน้ำเงินจะช่วยทางโชคลาภเงินทอง
ค่ะ
แล้วสีเขียว สีเหลือง สีดำนะคะ ก็จะช่วยกับ ผู้อุปถัมภ์คนรักคนชอบนะคะ แล้วสีที่ห้ามก็คือสีเทา สีม่วง แล้วก็สีบรอนซ์ แล้วสีสุดท้าย
ค่ะ
สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ
ค่ะ
สีเทากับสีบรอนซ์เนี่ยจะทำให้คุณมีอำนาจวาสนา
อืม
ส่วนสีน้ำเงิน สีฟ้า สีดำ สีม่วงแก่จะทำให้เกิดโชคลาภเงินทอง
ค่ะ
และก็สีแดง สีชมพู สีทอง สีเหลืองนะคะ จะทำให้คุณมีคนรักนะคะ มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู และสีที่ห้ามก็คือสีเขียวแล้วก็สีแสด
อืม
นะคะ ก็ไม่ถูกโฉลก
ค่ะ
นี่ก็เป็นเกี่ยวกับเลือกสีรถให้เข้ากับโฉลกของคุณนะคะ ก็พี่นุชเกิดวันไหน
ค่ะ พี่เกิดวันศุกร์ค่ะ
เกิดวันศุกร์นะคะ พี่นุชใช้รถสีอะไรเอ่ย
พี่ใช้สีขาวอยู่ค่ะตอนนี้
ใช้สีขาวอยู่ตอนนี้ก็ในนี้ก็บอกว่า
ถูกโฉลกไหม
ถูกโฉลกอยู่ถูกโฉลกอยู่ค่ะพี่นุชนะคะก็เป็นเรื่องของสาระน่ารู้ที่นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในช่วงของรายการคุยข่าวบิ๊กนะคะกับช่วงของบิ๊ก
อืม ค่ะ บิ๊กแฮปปี้ค่ะ
แฮปปี้แล้วสำหรับใครที่อยากจะรับชมเราสองคนแน่นอนค่ะพี่นุชต้องทำยังไงคะ
ค่ะ ก็ใครที่พลาดชมนะคะก็สามารถติดตามเวลา rerun ได้ตามข้างล่างนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะแน่นอนพบกับเราแน่นอนทุกๆวันพุธนะคะและที่สำคัญนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะกับ บิ๊กเคเบิลเนาะพี่นุชเนาะสนใจสอบถามได้นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ042422888ค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราก็คงหมดเวลาลงแล้วแหละนะคะพบกันได้ใหม่นะคะในช่วงของข่าวท้องถิ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ